คุณผู้ชมคะรอบ 5 ปีที่กำลังจะผ่านพ้นไปนี้ได้เห็นบทบาทของ Dr.Surin Pitsuwan เลขาธิการอาเซียนทำหน้าที่สำคัญนะคะในความเป็นนักการทูตและประสานกับผู้นำของ 10 ประเทศอาเซียนค่ะในการพยายามที่จะดึงเข้าสู่ความเป็นประชาคมดิฉันได้สัมภาษณ์ Dr.Surin Pitsuwan นะคะเพื่อที่จะให้ประเมินโค้งสุดท้ายก่อนที่จะหมดวาระลงจะต้องทำงานวันสุดท้ายในวันที่ 31 ธันวาคมปีนี้และปี 31 ธันวาคมปีนี้นะคะคุณ Surin บอกว่าที่ผ่านมาพยายามที่จะสร้างความใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้นในอาเซียนไม่ว่าจะเป็นการดึงสื่อมวลชนนักวิชาการและภาคประชาสังคมเข้ามามีส่วนร่วมในอาเซียนมากยิ่งขึ้นแต่ก็เห็นว่ายังเป็นภาระที่ยังต้องสานต่ออีกมากค่ะ
ถ้าจะทำให้ประชาคมอาเซียนเป็นประชาคมของประชาชน 600 ล้านคนมีประโยชน์มีส่วนร่วมแล้วก็มี ความเป็นเจ้าของเนี่ยต้องเปิดพื้นที่กว้างขึ้นให้กับพี่น้องประชาชน คนอาเซียน เขาอุ่นใจขึ้น แล้วก็ตอนแรกๆผมเข้าไปเนี่ย
หมายถึงความเป็นประชาคมเหรอคะ
ใช่ความรู้สึกเป็นเจ้าของเป็นส่วนหนึ่งการมีส่วนร่วม
ฟังดูเป็นนามธรรมไปหรือเปล่า
ก็เขาไม่มีส่วนในเรื่องของการกำหนดกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้นเขาไม่มีส่วนในเรื่องของการที่จะร้องเรียนมีปัญหาอะไรที่เขาอยากจะให้ได้รับการแก้ไข พื้นที่มันไม่มี
ค่ะ
ก็ได้พยายามที่จะเปิดพื้นที่ให้กว้างขึ้น แล้วก็ตอนแรกๆเข้าไปเนี่ยจะไปร่วมประชุมกับ กลุ่ม NGO ที่ว่าด้วยเรื่องสิทธิมนุษยชนอย่างเงี้ย ถูกปรามถูกห้าม
ค่ะ
ประชาคมยังไม่ไปไกลถึงขนาดนั้นเลขาธิการไปไม่ได้ผมก็ต้องพูดกับเขาตรงๆบอกว่าถ้าหากว่า ต้องการให้มันเป็นจริงให้มันเป็นรูปธรรมจริงๆเนี่ยถ้ารัฐสมาชิกยังไม่พร้อมเจ้าหน้าที่ของรัฐยังไม่พร้อมรัฐมนตรีและนัก การทูตของอาเซียนยังไม่พร้อมควรจะมีพื้นที่ให้กับเลขาธิการอาเซียนก็เปิดกว้างขึ้น
ค่ะ คือเลขาธิการอาเซียนต้องเป็นเจ้าภาพในการรวมประชาชนอาเซียน
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง ให
เข้าเป็นประชาค้มจริงๆ
เข้ามามีส่วนให้เข้ามามีความเป็นเจ้าของแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันหาทางออกพื้นที่ส่วนใหญ่
กลไกทุกวันนี้ยังไม่เอื้อเหรอคะ
ในอดีตมันยังเป็นเรื่องของ มันเป็นเรื่องของผู้นำเป็นเรื่องของนัก การเมืองนักการทูตเป็นเรื่องของนักวิชาการอย่างมากที่สุด สื่อก็ยังไม่เข้าไปมีส่วนร่วมมากนักพยายามที่จะเปิดให้มันกว้างขึ้นเพราะต้องการสร้างให้เป็นประชาคม
ค่ะ
ต้องการให้ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของ เพราะว่าถ้าไม่มีความรู้สึกเป็นเจ้าของเนี่ยความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันไม่มีคุณจะพูดเรื่องการค้าการเปิด โอกาสทางการลงทุนการ แลกเปลี่ยนคนการเข้าออกระหว่างกัน การมีส่วนในการร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่า ถือว่าประสบความสำเร็จก็คือการมีส่วนในการช่วยให้พม่าเปิดประเทศตัวเอง เริ่มต้นจากการเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาไซโคลนนากิสจำได้ไหม
มองว่าเป็นผลงานที่สำเร็จที่สุดของเลขาธิการอาเซียนหรือเปล่าคะ
ผมคิด อย่างน้อยๆคนข้างนอกเขาบอกว่านั่นคือสิ่งซึ่งเป็นรูปธรรมอันหนึ่งคือเริ่มต้นจากการให้โลกเข้าไปมีส่วนช่วยเหลือชาวพม่า รัฐบาลพม่าสิ้นสุด 5 ปีโดยที่พม่าเปิดตัว ยอมรับความเปลี่ยนแปลงแล้วก็สร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นภายใน ทุกขั้นตอนหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยอาเซียนเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องแม้แต่ครั้งสุดท้ายการเลือกตั้งซ่อมของ นางองซานซูจีเมื่อวันที่
ค่ะ
1 เดือนเมษายนปีนี้ เรามีส่วนไปผลักดันบอกว่าต้องเชิญคนข้างนอกเข้ามาต้องเชิญสื่อเข้ามาคุณณัฐาเองก็ไป
ค่ะ
ต้อง
ไปร่วมกับคณะของอาเซียนด้วย
ให้โล กได้รับรู้ ก่อนหน้านั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันปิดมีม่านดำปกคลุมไว้หมด
แต่ตอนนี้เวลาคนมองดูพม่าด้านหนึ่งก็ยินดีกับการเร่งเปิดประเทศปฏิรูปทั้งการเมืองเศรษฐกิจแต่ว่าปัญหาที่รัฐยะไข่ความรุนแรงที่กำลังเกิดขึ้นกับคนโรฮิงญาจะเป็นเสมือนระเบิดเวลาสำหรับทั้งอาเซียนเลยไหมคะ
ก็ได้พยายามที่จะ เตือนว่าปัญหานี้อาจจะนำไปสู่ปัญหาที่ สร้างความรุนแรงให้เกิดขึ้นทั้งภูมิภาคเพราะคน โรฮิงญาเนี่ย ประมาณ 1,500,000 คนทั้งข้างใน 800,000 กว่าคนและข้างนอกอีก 6-7 แสนคนเนี่ย ถ้าหากว่าเขาไม่ได้รับการช่วยเหลือดูแล สนับสนุนสหประชาชาติใช้คำว่าเป็นกลุ่มชนที่ถูกกดขี่ข่มเหงมากที่สุดในโลกในขณะนี้เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่มีทางออกอื่น
ค่ะ
แน่นอนฮะ extremism radicalization มันเกิดขึ้นได้ถ้ามันเกิดขึ้นได้เนี่ยประเทศอย่างมาเลเซียประเทศอย่างอินโดนีเซียจะถูกกระทบก่อนคนอื่นเพราะเขาเป็นประเทศที่มีประชากรที่นับถือศาสนาอิสลามมากและมันอาจจะมีผลกระทบถึงความปลอดภัย ความมั่นคงของช่องแคบมะละกา ปีหนึ่งมีเรือสินค้า ไปมาผ่านตรงนี้ 70,000 กว่าลำสินค้าที่เป็น สินค้า energy สินค้าที่เป็นพลังงานของจีนของญี่ปุ่นของเกาหลีของเราหลายประเทศต้องผ่านตรงนี้มาจากตะวันออกกลางเพราะฉะนั้นมันเป็นจุดยุทธศาสตร์
ค่ะ
ที่ล่อแหลมมากๆ
อีกหนึ่งประเด็นที่ล่อแหลมมากๆสำหรับอาเซียนก็คือปัญหาทะเลจีนใต้นะคะที่คุณ Surin Pitsuwan เตือนไว้แล้วว่าถ้าไม่หาแนวทางรับมือกันอย่างเป็นเอกภาพเรื่องนี้อาจจะกลายเป็นปาเลสไตน์แห่งเอเชียพรุ่งนี้ฟังกันต่อนะคะเสียงสะท้อนจากคุณ Surin Pitsuwan เลขาธิการอาเซียนก่อนที่จะหมดวาระ 31 ธันวาคม 2555 ค่ะ